สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่มี Toyota Higer ดี โฟร์ ดี มานำเสนอนะครับ คันนี้เป็น Tiger ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสี่ นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะครับ ภาษีใช้ยาวเลย หกแปด นะครับ ครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะครับ รหัสเครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ ครับ หล่อๆครับ คันนี้ครับ พร้อมใช้งานครับ พร้อมบรรทุกครับ เป็นรถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ แผงประตูสวยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดนะครับ ครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ รถได้รถสะอาด เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบมาไวนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ แอร์เย็นลมแรงนะครับ ปิดครับ เปิดครับ ครับ เดี๋ยวพามาชมเครื่องยนต์นะครับ แล้วชมรายละเอียดรอบคันกันต่อนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามเลยครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่งๆครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า common rail เทอร์โบนะครับ รหัสเครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย จะได้ความประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับวีโก้นะครับ คันนี้ครับ เป็นบอดี้ปีเดือนพฤศจิกา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ปีเดียวกับวีโก้นะครับรถคันอยู่ครบเครื่องซ้ายแก้ขวาเดิมๆนะครับ ปิดฝากระโปรงเดิมๆนะครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังเลยครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกเข้าไร่เข้าสวนทางไกลสบายครับ ไปปิดฝากระโปรงและพาชมรายละเอียดรอบคันและแจ้งราคาและช่องทางติดต่อท้ายคลิปนะครับ เอกสารชุดโอนครบโอนได้ทั่วไทยนะครับ รถทุกคันมีเอกสารนะครับ หล่อๆครับคันนี้ครับพร้อมใช้งานนะครับ ได้รถปีเดียวกับวีโก้ตัวแรกนะครับ เป็นดีโฟร์ดีตัวสุดท้ายนะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นทางไกลสบายพร้อมใช้งานครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ หล่อๆครับ บั้นท้ายหล่อๆเลยครับผม เป็นกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานพร้อมบรรทุกนะครับ ดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างสวยใสสะอาดนะครับ ไม่มีผุนะครับ ความสวยๆนะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ ครับผม ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ หรือแอดไลน์สอบถาม ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ